สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราทั้ง สาม คนค่ะ ได้ยืนกันอยู่ที่ท่าเรือจุกเสม็ดนะคะ
ค่ะ
บอกเลยไม่ต้องเดาค่ะ เราอยู่กันที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรนั่นเองค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราทั้ง สาม คนเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันว่า
ค่ะ
เรือจักรีนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวนิยาขออนุญาตแนะนำในจุดแรกที่ทุกคนต้องมาก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
คือบริเวณจอดรถค่ะ หาได้ง่าย ๆ ไม่ยากเลยนะคะ ตรงข้ามกับท่าเรือเฟอร์รี่นั่นเองค่ะเลี้ยวขวามานะคะ จะเป็นคลังพักบริเวณนี้เลยอ่ะพร้อมกันไหมคะเราสามคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าทางขึ้นไปยังไง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว let's go
ต่อจากนินยานะคะ เราเดินผ่านที่คลังพักมายังจุดทางขึ้นเรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะ ในส่วนของการแต่งกายปาขออนุญาตให้แต่งกายสุภาพนะคะ ควรสวมเป็นกางเกงขายาวค่ะ ไม่ควรสวมเป็นกระโปรง เนื่องจากว่าไม่สะดวกต่อการขึ้นและลงเรือค่ะ รวมถึงรองเท้าควรสวมเป็นรองเท้ารัดส้นสุภาพค่ะ อย่างที่พวกเราใส่แบบนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเราแต่งตัวเรียบร้อยกันแล้วนะคะ ก็พร้อมขึ้นเรือหลวงจักรีนฤเบศรกันแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว
ไปกันเลยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวเป็นครอบครัวมาเพื่อนกันหรือว่ามาคนเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถเดินขึ้นเรือมาและก็ขึ้นที่บริเวณทางขึ้นได้เลยค่ะ แต่สำหรับใครที่อยากจะมาเป็นหมู่คณะนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรได้ค่ะ เพราะว่าพอขึ้นมาเราก็จะมีในส่วนของวิดีทัศน์ และก็มีการบรรยายให้ฟังก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำขึ้นไปที่บริเวณด้านบนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สำหรับเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับสังกัดอยู่ในกองเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์กองเรือยุทธการนะครับมีหน้าที่หลักเป็นฐานบินลอยน้ำให้กับอากาศยานของกองทัพเรือนะครับมีภารกิจหลักในยามสงครามได้แก่การควบคุมบังคับบัญชาเรือต่างๆในทะเลนะครับในการออกปฏิบัติภารกิจต่างๆนะครับและทั้ง ภารกิจในยามสงบนะครับก็จะเป็นการ บังคับบัญชาเรือต่างๆในการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลนะครับรวมถึงการคุ้มครองผลประโยชน์ของชาติทางทะเลอีกด้วยครับ
บอกเลยว่าภารกิจของเรือหลวงจักรีนฤเบศรของเรานี่เองก็ยังคงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อช่วยเหลือประชาชนแน่นอนค่ะนอกจากนี้เดี๋ยวเราจะพามารับชมบรรยากาศนะคะรอบๆของเรือหลวงจักรีนฤเบศรว่ามีอะไรบ้างและบอกเลยค่ะว่าที่นี่นะคะมีร้านขายของที่ระลึกใช่ไหมป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะมีจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดค่ะก็คือร้านค้าสมาคมภริยาทหารเรือนั่นเองค่ะ
โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย
ค่ะ
ตอนนี้ปลากับเรือนะคะก็ได้รอเราที่ร้านค้าแล้วค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวนินยาขอมาบอกถึงข้อควรระวังในการเที่ยวเรือหลวงจักรีนฤเบศรกันสักเล็กน้อยนะคะถ้านักท่องเที่ยวท่านใดเห็นนี่ค่ะสัญลักษณ์สีเหลืองสีแดงรวมถึงนะคะเชือกที่ขึงเอาไว้นะคะบอกเลยว่าอย่าเข้าไปณตรงนั้นนะคะจะเป็นจุดที่เตือนไว้ว่าตรงนั้นคือต้องระมัดระวังแล้วก็มีความอันตรายนั่นเองค่ะปฏิบัติตามกฎกันด้วยนะคะจะได้เที่ยวกันอย่างสนุกนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเที่ยวชมเรือหลวงจักรีนฤเบศรเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะร้านค้าแรกที่อยากจะขอแนะนำคือร้านค้าสวัสดิการของเรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะ
ค่ะ
และร้านที่สองนะคะก็คือนี่เลย
ร้านค้าสมาคมภริยาทหารเรือสาขาท่าเรือจุกเสม็ดซึ่งอยู่ใกล้กับเรือหลวงจักรีนฤเบศรเลยครับ
ค่ะถ้าพร้อมแล้ว
ไปกันเลยค่ะ
และสินค้าที่เป็น signature ของร้านค้าที่นี่นะครับก็จะเป็นหมวกเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับซึ่งมีขายทั้งบนร้านค้าสวัสดิการเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับแล้วก็ที่ร้านค้าสมาคมภริยาทหารเรือสาขานี้ครับ สำหรับใครที่สนใจในการเยี่ยมชมเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับสามารถติดตามได้ทางเพจนี้เลยครับ
และสำหรับใครนะคะที่แวะมาเที่ยวชมที่นี่นะคะอย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านค้าสมาคมภริยาทหารเรือด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีของที่ระลึกสไตล์ทหารเรือ
ค่ะ
นอกจากจะได้ของน่ารักน่ารักติดมือแล้วนะคะยังได้ร่วมทำบุญอีกด้วยค่ะและอย่าลืมแวะเวียนมาเที่ยวเรือหลวงจักรีนฤเบศรกันเยอะๆนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ